ไม่ไม่ไม่รุนแรงมากนะครับส่วนปัจจัยภายในก็อย่างที่เรียนไปเราเองก็ ไม่ได้ขายในระดับราคาที่แพงนะครับเราเองก็ขายในระดับราคาที่ต้องเรียกว่าเป็น discount นะครับพอสมควรก็อย่างที่เรียนไปส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากความที่นักลงทุนท่านก็อาจจะเข้าใจธุรกิจเรามากขึ้นเพราะเราไม่ได้เป็นธุรกิจอสังหานะครับเราเป็นธุรกิจบริการที่มาเทรดในกลุ่มอสังหา เพราะฉะนั้น พี อี ที่ เหมาะสมก็อาจจะเป็น พี อี ในระดับราคาที่ มากกว่าที่เราขายไปนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นเป็นบวกได้อย่างน่าพอใจครับ
ค่ะ แล้วธุรกิจค่ะนะคะเพราะว่าของเราก็ด้วยธุรกิจเรา margin เยอะน่าจะทำให้นักลงทุนสนใจเรามากขึ้นด้วยนะคะจากเรา
อ๋อได้ครับก็อย่างอย่างที่เรียนไปนะครับธุรกิจเราอะครับในแต่ละดีลในแต่ละบ้านแต่ละหลังที่เราเข้าไปเป็นตัวกลางในการให้บริการซื้อขายเนี่ยนะครับเราไม่ได้ลงทุนซื้อบ้านเข้ามาทั้งหลังนะฮะเราลงทุนเพียงในส่วนของค่าซ่อมนะครับเอ่อแล้วก็วางจองวางเงินประกันอีกเล็กน้อยนะฮะในขณะที่ส่วนต่างของการขายบ้านเนี่ยก็เป็นรายได้ของเราเพราะฉะนั้นในแต่ละเคสแต่ละดีลเนี่ยต้องบอกว่าในรูปแบบการลงทุนที่เรียกว่า Flipping หรือบ้านแต่งเนี่ยจึงเป็นรูปแบบการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงนะครับในขณะเดียวกันเราลงทุนต่ำแต่ละเคสเนี่ยเราก็ลงทุนไม่นานนะครับเคสหนึ่งเนี่ยนะฮะเราลงทุนเพียงแค่ หกถึงแปด เดือนเท่านั้นเราก็กลับเงินกลับมาละนะครับก็จึงเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างลงทุนไม่นานแล้วก็ให้ผลตอบแทนสูงครับก็จึงเป็นที่เป็น business model ใหม่ซึ่งต้องบอกว่าในประเทศไทยยังไม่มีเจ้าไหนเข้าตลาดด้วย business model นี้นี่ก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็น business model ที่แปลกใหม่ที่นักลงทุนให้ความสนใจก็อาจจะเป็นเหตุผลที่วันนี้ทำให้ราคาเปิดมาค่อนข้างดีครับ
ค่ะ ถามแนวโน้มเนี่ยค่ะการเติบโตเนี่ยค่ะของเราจากนี้ไปเนี่ยค่ะเราประเมินไว้ยังไงน่าจะโตได้ประมาณสักปีละเท่าไหร่
ครับก็ก็แนวโน้มการเติบโตจากนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเงินที่เราได้ไปเนี่ยเราก็จะไปเน้นซื้อเอ่อทรัพย์ประเภท เอ็น พี เอ เป็นหลักนะครับก็บนด้วยโมเดล Flipping เนี่ยเงินที่เราได้ไปเราเชื่อว่าเราน่าจะขายบ้านเพิ่มจากเดิมได้เนี่ยต่อทุกปีระดับราคาหนึ่งตั้งแต่เจ็ดแปดสิบหลังเจ็ดถึงแปดสิบหลัง นะครับต่อปีซึ่งก็จะสร้างการเติบโตให้เราอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็เชื่อว่ารูปแบบ business model นี้ยังเป็นรูปแบบ business model ที่ยังไปได้ในภาวะที่ถึงแม้กำลังซื้อจะ drop ลงไปหน่อยนะครับแต่ว่า supply ที่เราขายรูปแบบ กลุ่มลูกค้าที่เราเจาะตลาดเนี่ยนะครับก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่ยังมีแรงซื้ออยู่กลุ่มลูกค้าบ้านเดี่ยว ห้าถึงเจ็ด ล้าน ซึ่งยังไม่ได้รับผลกระทบจาก การปฏิเสธสินเชื่อของธนาคารนะครับยังเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีสุขภาพทางการเงินที่ดีนะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เรายังทำให้เราเติบโตได้ครับ
ค่ะแนวโน้มอนาคตนี่จะขยับราคาบ้านนี่น่าสนใจไหมคะหรือว่า
ครับก็แนวโน้มเนี่ยนะครับเราคิดว่าเราจะขยับไปได้ถึงประมาณสักสิบล้านนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มีปัจจัยบวกใหม่ๆมาจากรัฐบาลนั่นคือการลดค่าธรรมเนียมและค่าโอนในระดับราคาบ้านตั้งแต่ไม่เกินเจ็ดล้านเพราะนั้นเราอาจจะโฟกัสบ้านไม่เกินเจ็ดล้านก่อนนะครับในช่วงห้าถึงเจ็ดล้านเป็นหลักซึ่งยังมีแรงซื้อที่ดีอยู่แล้วก็ได้มาแล้วก็ได้ผลดีจากมาตรการด้วย ครับก็หลังจากหมดมาตรการไปแล้วอาจจะเตรียมขยับปรับพอร์ตขึ้นไปนะครับสู่ระดับสิบล้านนะครับซึ่งแน่นอนว่าบ้านในเมืองในกรุงเทพที่เราตั้งใจจะเข้าไปเนี่ยก็เป็นบ้านที่มีราคาสูงกว่านนทบุรีนะครับเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยเป็นให้เป็นปัจจัยให้เราให้เราเติบโตได้ครับ
เอาเอา
อ๋อเราเราเราตั้งใจจะเติบโตให้ได้ปีละไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอย่างน้อยนะครับอันนี้อันนี้คือเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นะครับ ยังไงก็ตั้งใจว่าจะไม่ต่ำแต่ว่าในปีหน้าเนี่ยก็เป็นปีที่เราจำเป็นมี แนวทางที่ต้องเติบโตอย่างก้าวกระโดดเพราะว่าเราได้เงินใหม่จาก ไอ พี โอ มานะครับแต่หลังจากเงิน ไอ พี โอ เข้าแล้วเนี่ยปีต่อไปเนี่ยปีต่อๆไปเนี่ยตั้งใจจะโตไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะครับ